คนที่อยู่ก็อยากให้ทุกคนแบบรีบซื้อบัตรเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเปิดราคา ตอนขายบัตรวันเมื่อไหร่ครับ ใช่ ความพร้อมตอนนี้อยู่ในขั้นตอน คิดว่า น่าจะเดือนหน้า น่าจะเริ่มซ้อมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบหลายๆคน รับรองว่าโชว์น่าจะไม่เคยมีมาก่อนว่าไม่เคยเห็น แบบในแบบรูปแบบที่พวกเราไม่เคยเห็น นิดนึงครับนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวรอดูในคอนเสิร์ตว่า จะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยที่ตื่นเต้นเลยวันที่ไปถ่ายรูปคอนเสิร์ตอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูรูปผมว่ารูปที่จะเอาออกมาโปรโมทเป็นรูป กลับมาอีกแล้วเหรอครับ น้องอิงฟ้ากลับมาอีกแล้วก็จริงๆเดี๋ยวเราถ้าน้องเข้าไปเดี๋ยว ไม่หรอกผมว่าพื้นที่นะตอนนี้น้องกับอิงฟ้าเข้ามา เหมือนเข้ามาช่วยอิงฟ้าในคอนเสิร์ต หลายๆคอนเสิร์ตแล้วนะฮะก็ อาจจะเห็นน้องเขามีรูปกับใครอะไรอาจจะเห็นว่ามีรูปกับผมก็ได้เพราะว่าน้องเขาเป็นคอนเสิร์ต มาช่วยถ้าพอดูว่าเอ้ยควรจะเป็นแบบอิงฟ้าน่าจะดีกว่า ก็จึง มาช่วยกันตกแต่ง ก็ไม่